และในเวลานี้คณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัลก็กำลังทำการกวดกาคัดเลือกและติดสั่งนักเดบานเพื่อจะนำขึ้นไปวางไว้อยู่ถึงในตุ้มตุ้มละสิบหน่วยบานรวมทั้งหมดมีหกสิบหน่วยบาน ออกเลขรางวัล ท่านก็สามารถเข้ามาร่วมรับชมและติดตามการออกเลขรางวัลได้ อยู่ที่สำนักงานใหญ่บริษัทรัฐวิสาหกิจหวยพัฒนา บ้านโนนคำเมืองจันทบุรีนครหลวงจันทร์ หรือจะติดตามรับชมการถ่ายทอดสดทางโทรภาพแห่งชาติลาวช่องหนึ่ง และทางวิทยุกระจายเสียง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสามจุดเจ็ด เมกะเฮิรตซ์ในทุกๆวันจันทร์และวันพฤหัสซึ่งจะเริ่มแต่เวลา สามโมงเป็นต้นไป และจุดประสงค์การดำเนินธุรกิจหวยพัฒนาก็เพื่อเป็นการพักผ่อนหย่อนอารมณ์ของผู้มักเสี่ยงโชคเสี่ยงรางวัลสร้างเหตุงานทำและรายได้แก่ผู้ขายหวยเก็บเอาเงินสดส่วนหนึ่งอยู่ท้องตลาดคืนเข้าสู่ระบบการเงินธนาคารทั้งเป็นการสร้างรายรับของงบประมาณแห่งรัฐไปเคียงคู่กับการประกอบส่วนคืนผลประโยชน์แก่สังคมและอีกด้านหนึ่งก็เพื่อจำกัดการพนันต่างๆที่บ่ถูกต้องตามระเบียบกฎหมาย และในการออกเลขรางวัลแต่ละครั้งเพื่อรับกันความโปร่งใสของการออกเลขรางวัล ไม่ได้มีคณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัลขั้นศูนย์กลางเข้าร่วมเป็นสักขีพยานเป็นประจำเพื่อปฏิบัติหน้าที่ตามภาระบทบาทกวดกาความพร้อมของอุปกรณ์การออกเลขรางวัลและเซ็นยั่งยืนผลการออกเลขรางวัลตามตัวจริงไว้เป็นหลักฐาน และอุปกรณ์ที่จะนำใช้ในการออกเลขรางวัลในครั้งนี้ ก็แม่นจะได้นำใช้อุปกรณ์ในตุ้มและอุปกรณ์วงกลม อุปกรณ์ในตุ้มแม้จะมีพนักงานออกเลขรางวัลได้ขึ้นไปประจำหน้าที่อยู่แต่ละในตุ้ม เพื่อทำการบรรจุในบานเข้าใส่แต่ละในตุ้มให้ครบตามจำนวนตุ้มละสิบในบาน ในตุ้ม และหลังจากนั้นก็จะได้เฮียนเชิญในคณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัล ได้ขึ้นไปประจำหน้าที่อยู่แต่ละในตุ้ม นำพนักงานออกเลขรางวัล เพื่อร่วมกิจกรรมกดเสียงหน่วยบานได้ตกลงสู่บรมหับทดานอกตุ้มละหนึ่งหน่วยบาน และหน่วยบานที่ตกลงสู่บรมหับทดานอกก็แม้จะได้นำไปบรรจุรวมกันใช้อุปกรณ์วงกลม หลังจากนั้นพนักงานออกเลขรางวัลก็จะทำการหมุนอุปกรณ์วงกลมเพื่อให้หน่วยบานได้หมุนกิ้งสลับไขว้กันไปมา และหลังจากนั้นคณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัล ก็จะได้เสี่ยงเทบานออกมาจนครบหกหน่วยบานพนักงานออกเลขรางวัลจึงจะทำการขายหน่วยบานเพื่อเสนอผลการออกเลขรางวัลอย่างเป็นทางการ และภายหลังสำเร็จการออกเลขรางวัลผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาจะได้มีการแจ้งให้มวลชนได้รับทราบตื่มอีกทางโทรศัพท์มือถือ และทางหนังสือพิมพ์ต่างๆเช่น หนังสือพิมพ์เวียงจันทน์ใหม่ หนังสือพิมพ์ประชาชน และหนังสือพิมพ์การเงิน และในเวลานี้คณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัลก็ได้ทำการกวดกา และในเวลานี้คณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัล ก็กำลังทำการกวดกาอุปกรณ์ที่จะใช้ในการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาเลขหกตัว ซึ่งจะได้ทั้งผลเลขห้าตัว เลขสี่ตัว เลขสามตัวสองตัวและเลขหนึ่งตัวท้าย และในเวลานี้คณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัล ก็ได้ทำการกวดกาอุปกรณ์ที่จะนำใช้ในการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาเลขหกตัวเป็นที่เรียบร้อย ลำดับต่อไปขอเชิญพนักงานถือขันเลขบัตรได้ขึ้นมาประจำหน้าที่
พร้อมเดียวกันก็ขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลผู้ที่หนึ่ง ได้มาจกเสี่ยงเลขบัตรอยู่ในขันเป็นครั้งที่หนึ่ง พนักงานออกเลข เชิญพนักงานออกเลขรางวัลผู้ที่สอง มาจกเสี่ยงเลขบัตรอยู่ในขันเป็นครั้งที่สอง พนักงานออกเลขรางวัลผู้ที่สองจกเสี่ยงเลขบัตรได้หมายเลขห้า ขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลผู้ที่สาม ให้มาจกเสี่ยงเลขบัตรอยู่ในขันเป็นครั้งที่สาม พนักงานออกเลขรางวัลผู้ที่สามจกเสี่ยงเลขบัตรได้หมายเลขหนึ่ง สี่ มาจกเสี่ยงเลขบัตรอยู่ในขันเป็นครั้งที่สี่ พนักงาน เชิญพนักงานออกเลขรางวัลผู้ที่ห้า มาจกเสี่ยงเลขบัตรอยู่ในขันเป็นครั้งที่ห้า พนักงานออกเลขรางวัลผู้ที่ห้าจกเสี่ยงเลขบัตรได้หมายเลขสอง และขอ ได้มาจกเสี่ยงเลขบัตรในขันเป็นครั้งที่หก ซึ่งเป็นครั้งสุดท้าย ได้แก่บัตรหมายเลขสี่ การจกเสี่ยงเลขบัตรของพนักงานออกเลขรางวัลก็ได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปคอยพนักงานออกเลขรางวัลได้ขึ้นไปประจำหน้าที่อยู่แต่ละตุ้ม ตามหมายเลขบัตรที่ตนเองจกเสี่ยงได้ ในเวลานี้พนักงานออกเลขรางวัลก็ได้ขึ้นไปประจำหน้าที่อยู่แต่ละในตุ้มเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปเป็นพนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการบรรจุหน่วยบานของใส่ในตุ้มทั้งหกในตุ้มให้ครบตุ้มละสิบหน่วยบาน แต่จะเริ่มบรรจุตั้งแต่หมายเลขหนึ่งไปหาหมายเลขศูนย์ หน่วยที่หนึ่งหมายเลขหนึ่ง หน่วยที่สองหมายเลขสอง หน่วยที่สามหมายเลขสาม หน่วย หน่วยที่ห้าหมายเลขห้า หมายเลขหก หน่วยที่แปดหมายเลขแปด หน่วยที่เก้าหมายเลขเก้า และหน่วยที่สิบหมายเลขศูนย์ การบรรจุหน่วยบานของในตุ้มทั้งหกในตุ้มก็ได้ครบตุ้มละสิบหน่วยบานเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปเพื่อพนักงานโรงเรียนรางวัลได้หมุนในตุ้มทั้งหกในตุ้ม ไปพร้อมๆกันเป็นข้างที่หนึ่ง แต่ในตุ้มทั้งหกในตุ้ม และสิ่งนี้โดยความแห้ง เพื่อให้ในบานของตุ้มของพนักงานในตุ้มสลับไปกันไปมา ในโอกาสต่อไปขอเชิญคณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัล ได้ให้เกียรติขึ้นไปประจำหน้าที่อยู่แต่ละในตุ้มนำพนักงานออกเลขรางวัลคือดังนี้ หนึ่งขอเชิญคณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากกระทรวงการเงิน สอง คณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากกระทรวงป้องกันความสงบ ดี สี่คณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากกระทรวงแถลงข่าว วัฒนธรรมและท่องเที่ยว ห้าคณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากกระทรวงยุติธรรม และหก คณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากคณะเลขาธิการสภาแห่งชาติ ขอเชิญ เพื่อรับประกันความโปร่งใสในการออกเลขรางวัลในแต่ละครั้ง ก็แม้ได้มีคณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัล กวดกาความพร้อมของเครื่องมืออุปกรณ์ในการออกเลขรางวัลแต่ละชนิด ร่วมกิจกรรมออกเลขรางวัล และเซ็นยั่งยืนผลการออกเลขรางวัล ตามตัวจริงไว้เป็นหลักฐาน ในเวลานี้คณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัลได้ขึ้นไปประจำหน้าที่อยู่แต่ละตุ้มนำพนักงานออกเลขรางวัลเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปค่อยพนักงานออกเลขรางวัลได้หมุนในตุ้มทั้งหกในตุ้ม ไปพร้อมๆกันอีกเป็นครั้งที่สอง ในตุ้มทั้งหกในตุ้มจะทดส หวยเป็นครั้งที่สอง ในการซื้อใบหวยสมัยในแต่ละครั้ง ผู้ซื้อต้องได้รับใบหวยที่มีเลขเสี่ยง และมีมูลค่าตามการสั่งซื้อ และใช้เป็นหลักฐานเพื่อขอรับเอารางวัลในกรณีถูกรางวัล แต่ บ่ต้องการเลขเสี่ยงในใบหวยนั้นผู้ขายจะยกล้างใบหวย และยกเลิกอยู่ในระบบโปรแกรมการขาย โดยการเห็นเห็นพร้อมนำกันระหว่าง ผู้ขายต้องได้เก็บไว้เพื่อเป็นหลักฐานในการไล่เลียงของการขายในทุกๆครั้ง ในโอกาสต่อไปขอเชิญคณะกรรมการได้กดเสียงให้หน่วยบานได้ตกลงมาสู่บ่อนรองรับทางด้านนอกหน่วยตุ้มละ ขอขอบใจนำทางคณะกรรมการ ฝ่ายพนักงานออกเลขรางวัล ได้ถือขันขึ้นไปหาหน่วยบาน ที่ตกลงมาสู่บ่อนรองรับทางด้านนอกของแต่ละหน่วยตุ้ม เพื่อนำไปบรรจุร่วมกันใส่อุปกรณ์วงกลม หน่วยที่หนึ่ง หน่วยที่สอง หน่วยที่สาม หน่วยที่สี่ หน่วยที่ห้า และหน่วยที่หก ต่อไปเป็นพนักงานออกเลขรางวัล จะได้ทำการบรรจุหน่วยบานทั้งหกหน่วยบานเข้าใส่อุปกรณ์วงกลม หน่วยที่หนึ่ง หน่วยที่สอง หน่วยที่สาม หน่วยที่สี่ หน่วยที่ห้า บรรจุหน่วยบานเข้าใส่อุปกรณ์วงกลมก็ได้หก หกหน่วยบานเป็นที่เรียบร้อย ลำดับต่อไปขอให้พนักงานออกเลขรางวัล ที่ขึ้นมาประจำหน้าที่อยู่อุปกรณ์เลขเสียงประจำหลัก พร้อมทางบรรจุหน่วยบานเลขเสียงประจำหลักเข้าใส่อุปกรณ์ ซึ่งมีอยู่ทั้งหมดหกหน่วยบาน และในการบรรจุก็แม่นจะเริ่มบรรจุตั้งแต่หมายเลขหนึ่งไปหาหมายเลขหก หน่วยที่หนึ่งหมายเลขหนึ่ง หน่วยที่สอง หมายเลขสอง หน่วยที่สามหมายเลขสาม หน่วยที่สี่หมายเลขสี่ หน่วยที่ห้าหมายเลขห้า และหน่วยที่หกหมายเลขหก การบรรจุหน่วยบานเลขเสียงประจำหลักเข้าใส่อุปกรณ์ไว้ครบหกหน่วยบานเป็นที่เรียบร้อย ในโอกาสต่อไปขอเชิญคณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัลผู้ตางหน้าจากศูนย์กลางแนวลาวสร้างชาติได้ให้เกียรติขึ้นเสียงหน่วยบานหมายเลขประจำหลักเป็นครั้งที่หนึ่งขอเชิญ
ขอขอบใจนำทางคณะกรรมการ พนักงานออกเลขรางวัลกำลังทำการไขหน่วยบานเลขเสี่ยงประจำหลักครั้งที่หนึ่ง เลขรางวัลประจำในตู้หมายเลขหกพร้อมและคณะกรรมการได้มาประจำอยู่อุปกรณ์วงกลม ขอพนักงานออกเลขรางวัลได้หมุนอุปกรณ์ การจัดตั้งออกเลขรางวัลหวยพัฒนาแมนรวมศูนย์อยู่บนเดียวบริษัทวิสาหกิจหวยพัฒนาบ้านโพนคำเมืองจันทบุรีนครหลวงจันทร์ซึ่งจะนำไส้ผลออกเลขรางวัลเป็นเอกภาพกันในขอบเขตทั่วประเทศ ขอขอบใจนำทางคณะกรรมการขอพนักงานออกเลขรางวัลในจับในบานและนำมาวางไว้อยู่บนรองหับอยู่ที่ตำแหน่งหลักหน่วย
ต่อไปขอเชิญคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากศูนย์กลางแนวลาวสร้างชาติได้เกียรติเสียงในวันหมายเลขประจำหลักเป็นครั้งที่สองขอเชิญ
ทางคณะกรรมการ สอง รางวัลประจำในตู้หมายเลขห้าพร้อมและคณะกรรมการได้มาประจำอยู่อุปกรณ์วงกลม ขอพนักงานออกเลขรางวัลในหมุนอุปกรณ์วงกลมเป็นครั้งที่สอง การจำหน่ายผลิตภัณฑ์หวยทุกชนิดแม่นขายทั่วไปประสนและผ่อนคลายอารมณ์ ในการเสี่ยงโชคชิงรางวัลด้วยความสมัครใจ และอีกด้านหนึ่งก็เพื่อจำกัดการพนันต่างๆที่บ่ถูกต้องตามระเบียบกฎหมาย ขอขอบใจนำทั้งคณะกรรมการขอให้พนักงานออกเลขรางวัลในจับในบานและนำมาวางไว้อยู่บนห้องหับอยู่ที่ตำแหน่งหลักสิบ
ในโอกาสต่อไปขอเชิญคณะกรรมการผู้ตางหน้า ได้เกียรติเสียงในบานหมายเลขจำหลักเป็นครั้งที่สามขอเชิญ
ขอขอบใจนำทั้งคณะกรรมการ ได้แก่หมายเลขสามขอพนักงานออกเลขรางวัลประจำในตู้หมายเลขสามพร้อมด้วยคณะกรรมการได้มาประจำอยู่อุปกรณ์วงกลม ขอพนักงานออกเลขรางวัลในหมุนอุปกรณ์วงกลมเป็นขั้นที่สาม ถึงบรรดาสมาชิกผู้ขายหวยในการวางตัวตั้งในเวลาขายหวยไม่รักษาความเป็นระเบียบเรียบร้อย ไม่มีสิ่งกีดขวางการสัญจรไปมาตามท้องถนนหลวงและให้เอาใจใส่รักษา ความสะอาดในบริเวณที่ตนเองรับผิดชอบให้มีความสะอาดจบงามอยู่เรื่อยๆ ขอขอบใจนำทั้งคณะกรรมการขอพนักงานออกเลขรางวัลในจับในบานและนำมาวางไว้อยู่บนห้องหับอยู่ที่ตำแหน่ง หลักพัน
ในโอกาสต่อไปขอเชิญคณะกรรมการผู้ตางหน้าจาก ที่สี่ขอเชิญ
ขอขอบใจนำทั้งคณะกรรมการ พนักงานออกเลขรางวัลกำลังทำการไขนบานเลขเสียงประจำหลัก ได้แก่หมายเลขสองขอพนักงานออกเลขรางวัลประจำในตู้หมายเลขสองพร้อมด้วยคณะกรรมการได้มาประจำอยู่อุปกรณ์วงกลม ขอพนักงานออกเลขรางวัลในหมู่อุปกรณ์วงกลมเป็นขั้นที่สี่ ผู้ที่มักเสี่ยงโชคเสี่ยงรางวัลก็ควรซื้อไปหวยเป็นการผ่อนคลายอารมณ์ซื้อในจำนวนที่เหมาะสมกับรายรับของตนเพื่อบ่ให้เกิดเป็นหนี้สินแก่ตนเองและครอบครัว ขอขอบใจนำทางคณะกรรมการ ขอพนักงานออกเลขมาในจับในบานและนำมาวางไว้อยู่บนห้องหับอยู่ที่ตำแหน่งหลักหมื่น
ในโอกาสต่อไปขอเชิญคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากห้องว่าการสำนักงานหมายเลขประจำหลักเป็นครั้งที่ห้าขอเชิญ
ขอขอบใจนำทั้งคณะกรรมการ พนักงานออกเลขรางวัลกำลังทำการขายอนุบาลเลขเสียงประจำหลักครั้งที่ห้าได้แก่หมายเลขหนึ่งขอพนักงานออกเลขรางวัลประจำในตู้หมายเลขหนึ่งพร้อมด้วยคณะกรรมการได้มาประจำอยู่อุปกรณ์วงกลม ขอพนักงานออกเลขรางวัลในหมุนอุปกรณ์วงกลมเป็นครั้งที่ห้า และบรรดาท่านใดที่มีเป็นหวยที่ถูกรางวัลก็ไม่รักษาไว้ในสภาพเดิมหวยมีห้อยจี้ขาดเปื้อนเปื้อนหรือปลอมแปลงตัวเลขใดๆท่านจึงสามารถรับเอารางวัลได้ ขอขอบใจนำทั้งคณะกรรมการ รองหับอยู่ที่ตำแหน่งหลักแสน
ผู้ตางหน้า นโยบายหมายเลขประจำหลักเป็นครั้งที่หกขอเชิญ
ได้แก่ หมายเลขสี่พร้อมด้วยคณะกรรมการได้มาประจำอยู่อุปกรณ์วงกลม ในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการในยอคะแนน ขอขอบใจนำทั้งคณะกรรมการขอพนักงานออกเลขมาในจับในบานและนำมาวางไว้อยู่บนรองหับอยู่ที่ตำแหน่งหลักห้อย และในเวลานี้หน่วยบานก็ไม่ได้ถูกนำมาวางไว้อยู่บนรองหับและด้านนอกเป็นที่ห้อย ขอให้พนักงานออกเลขมาในจับในบานและทำการ และในเวลานี้พนักงานออกเลขรางวัลก็กำลังทำการไขหน่วยบานเพื่อจะเสนอผลการออกเลขรางวัล ประจำงวดที่เก้าออกข้างวันที่หนึ่งเดือนกุมภาพันธ์ปีสองพันยี่สิบเอ็ดรางวัลเลขหกตัวเลขที่ออกได้แก่ หกสี่สองหกหนึ่งหก หกสี่สองหกหนึ่งหก รางวัลเลขห้าตัวได้แก่หมายเลขสี่สองหกหนึ่งหก รางวัลเลขสี่ตัวได้แก่หมายเลข สองหกหนึ่งหก สองหก ตัวได้แก่หมายเลขหกหนึ่งหก หกหนึ่งหกรางวัลเลขสองตัวได้แก่หมายเลขหนึ่งหกหนึ่งหกเลขหนึ่งตัวท้ายได้แก่หมายเลขหก ผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาเลขหกตัวก็ได้มาครบตามจำนวนเป็นทีห้อย ลำดับต่อไปจะทำการออกเลขรางวัลหวยตำราฝันสามทับสี่สิบขอพนักงานออกเลขรางวัลได้ขึ้นมาประจำยุบก่อนออกเลขรางวัล
ในโอกาสต่อไปขอเชิญคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากคณะเลขาธิการสภาแห่งชาติ ได้ให้เกียรติขึ้นกดปุ่มอุปกรณ์ออกเลขรางวัลเป็นครั้งที่หนึ่งขอเชิญ การ เลขสามนามสัตว์หนึ่งผู้เสี่ยงโชคเลือกซื้อเอาสามนามสัตว์ต่อหนึ่งผู้เสี่ยง เลขรางวัลต้องถึงหมดสามนามสัตว์จะอยู่ตำแหน่งใดก็ได้ ซื้อหนึ่งพันกีบเงินรางวัลหกล้านกีบ ขอพนักงานออกเลขรางวัลได้แสดงหมายเลขนามสัตว์ครั้งที่หนึ่ง ได้แก่หมายเลขสองสี่นามสัตว์เลขกบ หมายเลขสองสี่นามสัตว์ ไปขอเชิญคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากกระทรวงยุติธรรม ขอเชิญ ขอขอบใจคณะกรรมการ เลขสองนามสัตว์เป็นผู้เสี่ยงโชคเลือกซื้อเอาสองนามสัตว์ต่อหนึ่งผู้เสี่ยง เลขรางวัลต้องถึงหมดสองนามสัตว์จะอยู่ตำแหน่งใดก็ได้ ซื้อหนึ่งพันกีบเงินรางวัลหนึ่งแสนหกสิบพันกีบ หมายเลขนามสัตว์ข้างที่สอง ได้แก่หมายเลขสองแปดนามสัตว์เลขไก่ หมายเลขสองแปดนามสัตว์เลข ขอเชิญคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากศูนย์กลางแนวลาวสร้างชาติได้เกียรติขึ้นกดปุ่มอุปกรณ์ออกรางวัลเป็นครั้งที่สามซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายขอเชิญ ขอขอบใจคณะกรรมการ และสำหรับเลขหนึ่งนามสัตว์หนึ่งผู้เสี่ยงโชคเลือกซื้อเอาหนึ่งนามสัตว์ต่อหนึ่งผู้เสี่ยง ซื้อหนึ่งพันกีบ เงินรางวัลแปดพันกีบ หมายเลขนามสัตว์ครั้งที่สาม ได้แก่หมายเลขหนึ่งเจ็ดนามสัตว์เลขนกยาง หมายเลขหนึ่งเจ็ดนามสัตว์เลขนกยาง การเสี่ยงเลขนามสัตว์ก็ได้ออกมาครบสามนามสัตว์เป็นที่เรียบร้อย ผลการออกรางวัลหวยตำราฝันสามทับสี่สิบ ประจำงวดที่เก้าออกครั้งวันที่หนึ่งเดือนกุมภาพันธ์ปีสองพันยี่สิบเอ็ด มีสามนามสัตว์ได้แก่ หมายเลขสองสี่นามสัตว์เลขกบหมายเลขสองสี่นามสัตว์เลขกบหมายเลขสองแปดนามสัตว์เลขไก่ หมายเลขสองแปดนามสัตว์เลขไก่ หมายเลขหนึ่งเจ็ดนามสัตว์เลขนกยางหมายเลขหนึ่งเจ็ดนามสัตว์เลขนกยาง และต่อไปเมียนจะได้ประกาศผลการออกรางวัลในฐานะทราบตื่มอีกเทื่อหนึ่ง
ผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาประจำงวดที่เก้าออกครั้งวันที่หนึ่ง
ท่านผู้ชมที่เคารพนั่นก็คือผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาประจำงวดที่เก้าเดือนมังกรก็คือมื้อนี้เนาะเรียบรวมทวนขึ้นท่านได้รับทราบกันเติมอีกครั้งหนึ่งเนาะกับเลขเสียงหกตัวหมายเลขที่ออกได้แก่หกสี่สองหกหนึ่งหก หกสี่สองหกหนึ่งหกและเลขเสียงห้าตัวหมายเลขที่ออกได้แก่ สี่ สอง หก หนึ่ง หก สี่ สอง หก หนึ่ง หก และเลขเสียง อ่า สี่ตัวหมายเลขที่ออกได้แก่ สอง หก หนึ่ง หก สอง หก หนึ่ง หก เลขเสียงสามตัวหมายเลขที่ออกได้แก่ หก หนึ่ง หก หก หนึ่ง หก และเลขเสียงสองตัวหมายเลขที่ออกได้แก่ หนึ่ง หก หนึ่ง หก สุดท้ายกับเลขหนึ่งตัวท้ายหมายเลขที่ออกได้แก่หมายเลขหก หมายเลขหก จากนั้นสืบต่อในการออกเลขตำรับฝันเลขน้ำสัตว์สามทับสี่สิบซึ่งน้ำสัตว์ทำอิฐหมายเลขที่ออกก็คือสองสี่น้ำสัตว์กบ สองสี่น้ำสัตว์กบ น้ำสัตว์ที่สองก็คือสองแปดน้ำสัตว์ไก่ สองแปดน้ำสัตว์